โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบบอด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 โอ้ย
เฮ้ย
เล่นมั่งดีเล่นมั่งดี
โอ้ยโอ้ยบอดแล้ว โอ้ย
Basement เหรอ
ไม่เมื่อกี้พี่ส่องยังไงวะป่าพี่จำไม่ได้พี่ส่องเฉียงเฉียงใช่ไหมมันติดไหมไม่ติดใช่ไหม
ใช่ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ส่องไม่เป็นว่ะ ตรงๆส่องไม่เป็น
พี่ปาแคมป์
เฮ้ยไปแล้วปามานี่ตามพี่มาดิ
มีคนแคมป์
ปามานี่ ตามปามานี่หน่อยมาจูกับพี่หน่อย มานี่ดิมาดิ
ไหน
โอ้ยหนูเจ็บ
เนี่ยกระพริบไฟกระพริบไฟใส่อยู่เนี่ย
4% 4%
พีท ไม่เห็นเลย
4% 4% killer แคมป์หนูจะ phase 2แล้ว
อยู่ไหนอ้าว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ฝั่งโน้นเหรอไม่เอาตันตู้ซีคน
เฮ้ยตู้ไหนตู้ไหน ตู้ไหนต้องไม่ใช่นี้เหรอไหนวะ
ไม่ไง ไหนพี่อ้ำอยู่ไหนอ่ะหนูลงรอยเท้าอ่ะตอนเนี้ย ท่านแน่
เฮ้ยพี่ปาอย่ายุ่งกับหนู
เอา หลุดเฉยเลย สวยอีกตู้นึงอีกตู้นึงอีกตู้นึงอีกตู้อ้าว
ยอด พี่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 
ไปไหนวะ
เออ sorry
กับพี่
ป้าพี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่ในตู้แล้ว
กับพี่หัวเราะ <laughs> ไม่ต้องปั่นกันแล้วมั้ง
เครื่องเลยตอนเนี้ย
บอส
ปั่นเครื่อง
บอสแต่กูแตกไปแล้ว
<laughs> ปั่นเครื่องคืออะไร
แล้วปั่นก่อนฮะ เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าเขาจะมาแล้วเฮ้ย แล้วเขาจะไปกับซ่อมนะ
นี่แน่จุกหนูจุกอยู่หนูจุกอยู่วนอยู่วนได้ทั้งวันทั้งวันยังวนอยู่หนูวนอยู่
วนอะไร วนเครื่องเหรอ
เฮ้ยหนู เฮ้ยโทเทมอะไรพี่ปาโทเทมอะไรมา
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ย้ายเหรอโทเทมย้าย กับที่ดิงผีสิง
ต้นใหญ่ ตัวต้นเล็กใหญ่หรือเปล่า
อืม หนูจุกอยู่หนูจุกอยู่อยู่กับหนูทั้ง
เฮ้ย
เอ้ยโหใจยากไม่กดเลยป้า
วันทั้งวัน ทั้งวันหนูจุกอยู่
เฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว no
วนวนกับเขาอยู่จุกอยู่หนูจุกอยู่ หนูจุกอยู่หนูจุกกับพี่อยู่คือพี่ก็จุกอยู่กับหนู
เฮ้ย
อ้าวไม่บอกอ่ะมีคนอยู่ตู้บ้านใหญ่ไม่รู้เนี่ยโทษทีโทษที
หนูจุกอยู่หนูจุกอยู่
เฮ้ย
จุกอยู่จุกอยู่ จุกอยู่
คุณพรีท
จุกอยู่ หนูจุกอยู่
ยังอีกยังไม่เลิกกันอีก
ทำไมมี
อะไร
เฮ้ย
เบอร์
อ่ะ
มือหลุดโทษทีเอายัง
มันเห็นพี่จะให้เลิกเลยเหรอ <coughs> เฮ้ยฆาตกรอุ้มแล้วฆาตกรอุ้มแล้ว
ยังไม่ทันจะล้มเลย
แน่บอด
เออไม่ได้ลองใส่ไอ้นี่เลยว่ะ ไอ้อะไรนะ
ร
เลือกไม้เร็ว
อคนฮิวไว้อยู่นะ ยืนรอเลย
ตอนนี้เบอร์5ที่นู่นก็ไม่ชอบ
ยืนมองทำอะไรเหรอเคส
<laughs> ฮิวให้หน่อย
เคสเป็นไรอ่ะ
ฮิวให้หน่อยไม่มีฮิว
เคสเป็นไรอ่ะเคส
ฮิวให้หน่อยดิอ้าวอ้าว
ขวา
คุณชอบเบอร์5หรือเบอร์4 ครับ
อะไรนะเคสพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้มีอะไรจะพูดนะเคส
ไปละ
เบอร์4
โอ้โห คุณพรีจะทำแบบนี้กันสิ โอ้
ผี
ย
ไม่สนใจเราหรอก
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
ผีไม่สนใจเราหรอก เราฮิวอย่างเงี้ยไม่สนใจหรอก
โอ้ยพี่ปาพี่คนเล็ก
แม่
<laughs> รีบยกรีบยกไปแทงหลังรีบยกเอาเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดมายกมายกก่อนเดี๋ยวหมด
อ้าว มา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 
แทงเบ้าวะล่ะ
เครื่อง
แทงกิ่วไปละ
วิ่งทางขวา
พายุเข้ามาโต๊ะก็ได้นะ
ตู้บ้านใหญ่เหรอกำลังไปกำลังไป
อืม
ใบไหนก็ไม่รู้
โต๊ะอยู่ที่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ครับ
พี่ปาหนูตายแล้วเมื่อกี้หนูเฟสสอง
เออไปแล้ว <laughs> ติด
ใช่อยู่ที่มานี่มานี่มานี่
ส่องติดไปแล้ว
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่เหรอ อันไหนอะเดี๋ยวพี่ปาไม่ใช่หนูนึกว่ามีคนอยู่ในนี้
<laughs>
ทำไมอยู่ไกลกันจังอะ
เฮ้ย
เฮ้ยส่องติดว่ะแม้แต่เมื่อกี้ส่งไปโคตรเยอะเลยนะกว่าจะติดอะ
ไอพี่ปามีคนอยู่ตรงนี้เนี่ยหนูพาไปหนูพาไป นี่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 
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเนี้ยข้างหน้าเนี้ยพี่ซ้ายมือ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่ซ้ายมือพี่ปา ซ้ายมือ
เพื่อนไกลๆครับ
พี่ปาซ้ายมือพี่ปา ซ้ายมือ
รอ killer อมอยู่นะแต่ไม่รู้ส่องติดหรือเปล่า
นี่แก
พี่ปาซ้ำพี่ปาซ้ำหนู
<chuckles>
พี่ปาเขาซ้ำหนู
วิ่งเร็ว วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป
ไปโต๊ะครับไปโต๊ะครับไปโต๊ะ
วิ่งเข้าไป
ไหนไหนที่ไหนมีบริการตันตู้บ้างอะ
ไปบ้าน
ไม่มีไม่ได้ใส่มาต้องเมื่อกี้คุณพี่ใส่มาใช่ปะไม่ได้ใส่มาไม่ได้ใส่มา
อยู่บ้าน พูดเล่นผมอยู่บ้านใหญ่ครับ
เฮ้ยทำไม มีอีกอันนึงอ่ะ
ให้พี่ไม่ใส่มาพี่ใส่ทนไม้ทนมือมา
ทำผักที่ดินชัวร์
ฮัลโหลฮัลโหลพาเพื่อนมา
อะไรพี่เอาเกินเกณฑ์ความหวังมา ยกเว้นแบบลีลีข้าวสารยกเว้นแบบลีลีข้าวสาร
อย่างฮา
ลีลีข้าวสาร
พี่อ้ำโกรธหนูไหม
<laughs>
พี่อ้ำพี่อ้ำโกรธหนูไหม พี่อ้ำโกรธหนูไหม
เฮ้ยป่าพี่อยากไปเป็นคนดูว่ะฆ่าดิ
พี่เอา พี่เอาหนูไม่ได้ตั้งใจนะ
ขวา
หนูคานเร็วมาก
อ่ะ โอ้ย
ไปข้ามไปหาคนนู้นกันไป
มีคานแข่งกันเปล่า
อ่อนอ่อนแค่หน่อยสัก
หนู
1 นาทีได้ไหม
<laughs> พี่ปามาดูคนแข่งคานหน่อย
โอ้ใครจะไปชนะวะน้า
ไม่อยาก
เฮ้ยมีแสงนำทางด้วยว่ะสีแดงสวยดี
โอ้ย <chuckles> ทำไม ทำไม อันนี้โทเทมไฟปะ
เจี๊ยบ
ไม่
ใช่
ไฟไม่ไฟ
ไฟมันคือโทเทมไฟพี่ดูดิ
ไหนอะ
ทำไมสามคนอยู่ที่นู่น
มีเสียง
เออมีแสงจริงด้วยใช่
มีเสียงด้วยมันคือโทเทมไฟ
ใช่ใช่
คือพี่คือความหวังของหมู่บ้าน
เอ้าไปฉายหมดลืม
เฮ้ยอย่าพี่ไปอย่าพึ่งพี่ไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ไปฉายพี่หมดไปฉายพี่หมด
เร็วมากอย่านะ
ข้างหลังรถอ่ะ
ไปฉาย ไม่ไปฉายหมด
อย่านะ
มี
จุกหนูจุกอยู่หนูจุกอยู่
ขวา
หนูจุกอยู่หนูวนหนูวนหนูวนสุดยอดหนูเก่งมาก
เออ
เดี๋ยวเราไปโต๊ะบ้านเล็กมีโอ้เมียวเมียวกลับมาแล้ว
หนูวน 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 หนูวนหนูวน
<laughs>
เอ้าเนี่ยฆาตกรหลงหนูแล้วเนี่ย สุดยอดเป็นการจุกที่แบบ
ตู้ไหนตู้ไหนตู้นี้เหรอมา
มา
ตัวนั้นเลยตัวนั้นเลย
เออตู้นั้นแหละตู้นั้นแหละป้าเออ
โอ้ย
เออตู้นั้นแหละไปแล้ว
โอ้ยไม่ใช่แบบที่ไม่ใช่แบบดิสโก้นะ
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ <laughs> อุ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมจะบอกแม่นะ
พี่ป่า มันคือโทเทมอะไรเมื่อกี้ ที่ดินเหรอฮะ
เนี่ยเล่นตันตู้จนเป็นอย่างเงี้ยกันหมดอ่ะ
<laughs>
ยังมีแทงหลังอยู่เหรอคุณพีโต้ไม่นะ
เอาไปแล้ว
อยู่ตู้นี้
เอา
อยู่ตู้นี้
หลอกเป็ด เดี๋ยว ส่องไม่ได้ว่ะปา
อยู่ตู้นี้
ส่องไม่เป็นว่ะมุมเนี้ย
นี่ไง
ไม่กิฟยกข้างๆ
แค่
เฮ้ย
เอาแล้วผีไปไหนอะเดี๋ยวเรียกให้เรียกให้เรียกให้แป๊บนึงเรียกให้ อ้าวไปอยู่นู่นแล้วเวรกรรม
คุณพีโต
มาหาหน่อยผีมีคนอยากตั้งตู้เร็ว มายังวะ อ๋อแผน
ไหนคนไหนอยากตันตู้มา
เอ้าผีไปไหน
โอ้ย
โอ้ยเนี่ยพี่ปาใช้มุกนี้อีกแล้วอ่ะ หนูเหนื่อย
แต่อยากรู้ไงเวลาเฟดแล้วมันกดไอ้นี้ได้เลยหรือเปล่าใครอยากลองตันตู้แบบเพื่อนล้มอยู่ตรงหน้าเปล่า
มาดิมาดิใครมีตันตู้อ่ะ คนไหนมีตันตู้มั่งอ่ะ
ไม่อุ้มหนูอย่ามาอุ้มหนู อย่าอุ้มหนู
ไปเร็วไปเพอ่ะตัวเบี้ยเลย
สักครู่นะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
คูลดาวอยู่มั้งอ่ะกี่วีมันอ่ะ
เออเออ เออ
ขอบคุณครับ
ไปนั่งตรงนั้น
โอ้ย
เกมนี้เรื่อง
เอาเห็นเหรอ
เกม
เอาเห็นเหรอไปแล้ว
เรื่องเกมนี้
ไปถ่ายไง
เกมนี้ชื่อ Dead by Daylight หรือ Heal by Daylight ครับ
ไปได้ไร
Heal by Daylight เนาะ
ไปได้ไรไปได้ไร
เดี๋ยวเป็ดปะน่ะ อยู่นิ่งๆกลัวไปแล้ว เอาเฟดจริง
นี่พี่ปาพี่ปาพี่ปานี่ฆาตกร หนูโดนฆาตกรไล่อยู่อ้าวไม่นะหนูโดนเคสไล่หนูโดนเคสไล่
ไหนไหนไหน
เคสไล่หนูแล้วเคสไล่หนูนี่นะตันหน้าเคสไปทีนึง
ตันหน้าเคสคืออะไรวะ ซ้ายหรือขวาวะขวา ขวา
ไม่ใจหนูโดนอีกแล้วไม่นะ
จะแตกแล้วน่ะ จะแตกแล้วน่ะ ไฟฉายหมดแล้วด้วยประเด็นน่ะ
คนผ่านพีทไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
หมดแล้ว
หลบหลีกไฟฉายว่ะเฮ้ยมันมีแต้มนี้อย่างนี้ด้วยเหรอ killer อะ หลบหลีกไฟฉายเนี่ยนะ
โอ้ย
เฮ้ยกดตายยากแล้วป้ากดตายยากไปแล้ว
ไอเขา toxic
กดตายยากแล้วทุกคนเห็นไม่ใช่ทุกคนน่ะไอคนเห็น stream มาเห็นอยู่
อันนี้มัน
กดตายยากไปแล้ว
นี่แน่ตาบอด
ได้
ปลาไม่อุ้มเหรอปลาไม่อุ้มเหรอ
ฆาตกรตาบอดฆาตกรตาบอด
เออ
ไม่มีนี่ไงหนูมีไอ้นี่ให้อ่ะไอ
เฮ้ย
วัดโอ้ย
เนี่ย ที่คิดเร็วอ่ะ
มียันยันด้วยเหรอเย็ดเค
มีแง้นหนูเอาแง้นมาโอ้ย
อะไร อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ไม่นะไม่นะหนูจุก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 อยู่หนูจุกอยู่หนูจุกอยู่ฆาตกรหลงแล้วฆาตกรงืมมึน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 ตรงนี้ต้องมึน
โอ้ย
มึนจุกล็อกเสา
มีคนวิ่งเข้ามาเฮ้ยใครกระโดดใครกระโดด แล้วทำไมล้มกันหมดเลยวะเนี่ย
นั่นสิคุณพีทไปทำอะไรตรงนั้น
พี่อ้ำเปิด พี่อ้ำกดตายยากเหรอ
กดถ่ายยาก เอ้า เอ้า <laughs>
จุกจุก จุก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  จุก จุก มึนมึนมึนหนูว่ามึน
เฮ้ยปาเมา
โอ้ ยพี่ปามันเห็น
เมาส์เร็วไปไหมอะปา <laughs> หมุน
มันเห็นพี่ปามันเห็น มันเห็น
ได้ยินเสียงคนเจ็บ
มันเห็นความเซ็กซี่น้อง
อยู่ในตู้เหรอได้ยินเสียงคนเจ็บอะอยู่ใน ใช่เลยมีคนอยู่ในตู้
ไม่มี
อ้าวไม่มีเหรอ
ใช่
มี
ไม่มี
เสียงคอเด็ดอ่ะแล้วเสียงแล้วคอเด็ด
คอเด็ดไม่อยู่แถวนี้
ตอนนี้อยู่สิงคโปร์แล้ว
เอาก็ตายยาก
คนอยู่สิงคโปร์
ก็ตายยากเฉยเลย
อือแบบ
โอ้ย <laughs>
นั่นไง ไหนบอกไม่มีใครอยู่ไงล่ะ
จุกอยู่ จุกอยู่
นั่นแน
จุกอยู่ก็ปั่นได้
่
จุกอยู่ หนูไปจุกก่อนนะพี่อ้ำ
เอาเลย
คุณพีทโอ้ยทำแบบนี้ อย่ากระโดด
จุกอยู่ จุกอยู่
สวย เฮ้ยมีเสียงหุยด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครมันหิวใคร มาคุณพีท
ผมเฟสสุดท้ายแล้ว
ได้เวลาปล่อยให้คุณพีทอยู่บนพื้นต่อไป
แง้นมีแง้น
เฟสสุดท้ายแล้วผมเฟส
แง
ฉาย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 ้
นแง้
ฉาย ฉายไม่ฉายเหรอ
นแง้นแง้
ฉายหน่อย
น แง้น
ฉายเลยอ่ะ
แง้น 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 เออ
ไม่เห็นมีใครฉายไฟเลยรอไฟฉายอยู่
ไม่ไปฉายหมดแล้วมันหมดตั้งนานแล้วคือขนาดมีรีชาร์จยังหมดแล้วเลย
แง้น คนพีทเอาปะให้
ซ้ายเหรอนั่นไงว่าแล้ว
โอ๊ยหนูยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
มา วีวีอยู่ไหนอ่ะ วีวีหายไปไหนแล้วอ่ะ
นู่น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  ไม่ต้องร้องไห้คนสิงคโปร์ผมมาแล้ว
หนูอยู่สิงคโปร์ หนูอยู่สิงคโปร์แล้ว
กูจะบอดอีกนานไหม อย่า
จุก
อย่า
จุก
อืมมีอะไร ทำอะไรครับมีอะไรครับ
นั่นสิคือบี้หา
ไม่มีใครจะตู้ปลาจริง
พี่ปาเอาไปพี่ปาเอาไปซ่อมเดี๋ยวนี้พี่ปา ไปซ่อมไปซ่อมเดี๋ยวนี้พี่ปาเอาไปเออซ่อม ซ่อมเดี๋ยวนี้นะซ่อม
ซ่อมเหรอแต่ผมขี้เกียจครับ
ปาซ่อม เอากล่องไปซ่อมพี่ปา เนี่ยให้ของดีเลยนะสีม่วง
ไป
คุณพีทมาเดี๋ยววีวีจะปลดปล่อยคุณพีทเอง
ฮึบหลุดไหมเอือเรียบร้อย
ถอนเสาถอนเสาถอนเสา เอามันถอนไม่ได้เหรอเสาอะ
ถอนได้
ไปบ้านใหญ่
วีวีจะแห้งตายแล้วอ่ะเอาคนอื่นมาเล่นบ้างไม่ได้เหรอพี่อ้ำอยู่ไหนอ่ะ
อืม
ไปบ้าน
อยู่สักตู้หนึ่งอ่ะ
พี่อ้ำ สักอะไรนะสักตู้หนึ่งเหรอ
แบบเขาไม่ผ่านตู้เลยอ่ะเหงาอ่ะ
พี่อ้ำอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวหนูไปเดินผ่านให้
ได้ตู้ห้องวี
<laughs> ก็พี่
สักครู่โอ้ย
คุณพีทไม่ได้ใส่อะดรีนาลีนมาเหรอ
นะผมไม่ได้ยินเสียงเกมดังมาก
ไม่ได้ใส่อะดรีนาลีนมาเหรอ
เสียงเกมดังมาก
เฮ้ยคุณพีทโต อุตส่าห์มูนสวอล์กคือนะเว้ย ดูกันแบบลีลีข้าวสาร คุณพีทหัวมันออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ว่ะ
รู้ไหม
ย่ำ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 
อือฮึ
โอ้ยไม่ได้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 มันได้ เดี๋ยว
จับไม่อยู่ว่ะเฮ้ย เมาส์คลิกซ้ายจะค้างแล้วเนี่ย โอเค พี่จะโชว์มายากลให้ดูเว้ย
โอ้คุณคริโต
ไม่พี่โชว์มายากลให้ดูเดี๋ยวพี่ส่องไฟฉายเว้ยอ่ะอันนี้คือหมดแล้วนะพี่ทิ้งไฟฉายไว้เว้ยอ่ะไปวิ่งมาดูหมดแล้วหมดแล้วเห็นไหมหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่เก็บขึ้นมาเว้ยเก็บขึ้นมาเว้ยอย่ารอแป๊บหนึ่งสัก 30วิ recharge
อ่ะฮะ อือฮึ อือฮึ อ่ะฮะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว แล้วมัน recharge เหรอ เอามันไม่ให้มันใช้ครั้งครั้งเดียวในเกมเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่แต่พี่มีวิธี bug เว้ยใช้ได้หลายครั้งเฉพาะคิวเฟน recharge รอบที่สองละมีวิธี
อ๋อ
bug อยู่ แต่ทำได้แค่คิวเฟนเนี่ยถ้าทำได้ในเกมโคตรโกงอ่ะ
ไหน
อ่ะเอาไป
มายากล
เอาไปไปละวิ่งเล่น
สุดยอด
พี่โอ้โหสุดยอด
เออคิดว่ายังไม่หิวเสร็จนะครับไม่ต้องไปก็ได้
ขวา ซ้ายหน้าหลัง คุณพีทคานอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
เป็นพีทยังอยู่ที่เดิม
เอา ไม่ครบด้วยไปแล้ว
ใครสอน72หนูหน่อย
พี่อ้ำต้องสอนพี่อ้ำทำเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ทำอยู่แต่มันไม่ได้
พี่อ้ำสอน moonwalk หนุ่ม moonwalk moonwalk
What <laughs> มีคนในตู้เหรอ
ดิ้นเร็วมากอ้าว คุณบีทำไมไม่โคบไว้เลย
เจ็บ เฮ้ยไม่ยาก
คือตายยากเฉยเลย
ยาก คนตรงนี้จริงๆเหรอพี่อ้ำ ย่ำ
ฮึบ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 โอ้โหได้ก็แย่นะติด
คุณบีเงียบจัง
แต่ไม่ติดอะไรเลยเมื่อกี้
จะพาพี่อ้ำไป
เฮ้ยมีคนอยู่ในตู้ปามีคนอยู่ในตู้ปาเห็นไหม
ตู้
โอ้ย
ไหน
นั่นน่ะตู้หน้าประตูเห็นเปล่า
ชี้กันครบเลยมันจะอยู่ในตู้ได้ยังไง
อ้าวบอดด้วยว่ะ โอ้โหไม่ไม่ ไม่
เออ เออ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนสิเคอร์บี้หายไปไหนพี่ปา
เคอร์บี้อยู่
ลงหลุมลงหลุมลงหลุม
ในตู้
เคอร์บี้อยู่ในตู้
เคอร์บี้
จริงเหรอผมไม่รู้ค่ะ
เคอร์บี้อยู่ในตู้ ขวามือพี่ปา ขวามืออ่ะขวามือนั่นแหละนั่นแหละตู้นั้นเลย
ตู้นี่เหรอ ตู้เดิมเหรอ
พี่ว่ามีคนไหลตายว่ะ
เคอร์บี้ help me
อืมต้องรอ คุณ
เคอร์บี้ help
รักษา คุณรักษาหรือยังครับ
อย่างไวอ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
เคอร์บี้ help me เคอร์บี้
เห็นเคอร์บี้ละอยู่ทางขวา
ไม่นะ
เออ
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเอากลับมานิดนึงดิเอากลับมาสักหน่อยดิได้ให้การออก
ไม่ได้
นิดนึงนิดนึงปล่อยปล่อยปล่อยพอปล่อยปล่อยอ้าวหลุดเลยเหรอ
แล้ว
ใช่ไปแล้ว โอ้
ขายเพื่อนขายเพื่อน มีคน